สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องปองไปเบอร์สุภูสุขคนนะคะก็มาพบมาพอกันอีกคือเก่าเนาะที่ช่องสาวิตรีพารวยนะคะ พี่น้องอ่า มื้อนี้แอดก็จะมาสรุป นะคะ สรุปเลขของงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคมหกห้านะคะ พี่น้องว่ามันเข้าโตอีหยังนะคะ พี่น้องคะ งวดของวันที่ สิบแปด พฤษภานะคะ พี่น้อง เลขที่เขานะคะก็คือ แปดเจ็ดหกหนึ่งเก้าเก้า นะคะ แปดเจ็ดหกหนึ่งเก้าเก้า เนาะพี่น้องเนาะอ่าแอดฝนกะ วิ่งนะคะ วิ่งเก้านะคะ วิ่งอ่าให้เด่นเก้าเด่นเจ็ดนะคะ ให้เด่นเก้าเด่นเจ็ดแล้วก็ฟันไปที่เก้านะคะ พี่น้องนะคะก็ขอแสดงความยินดีนำเด้ออ่ากับ เอฟ ซี กับพี่น้องท่านใดที่ยิบเก้านะคะ ที่วิ่งรูดเก้าเอาเก้าไปเป็นแนวทางนะคะก็เข้าที่เก้าเก้านะคะ พี่น้องคะแต่ว่าแอดก็บ่ได้เน้นให้เนาะตัวที่เน้นนี่ก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะมาเข้าตัวที่บ่ได้เน้นนะคะเก้าเก้านะคะ ฟันรูดที่เก้านะคะ พี่น้องขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สายรูดนะคะสายรูดนะคะก็น่าจะปังๆกันเนาะ ส่วนตัวกันนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวกันแอดให้ไปที่เจ็ดนะคะให้นะเจ็ดสามออกเจ็ดแปดพี่น้องเออก็ขออภัยนะคะ ตัวกันของเฮากันลดไปเนาะพี่น้องเนาะไปตามต่อกันงวดหน้าเด้อพี่น้องจ๋าตามต่อกันงวดต่อไปนะคะ งวดของวันที่ยี่สิบพี่น้องงวดของวันที่ยี่สิบนะคะ ลาวพัฒนาเห็นชัดป่ะเนาะพยายามจะเขียนให้มันตัวใหญ่ๆเนาะจะได้เห็นชัดๆลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของวันงวดของวันที่ยี่สิบ พฤษภาหกห้านะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ แอดได้เด่นนะคะแอดได้เด่น เด่นนะคะ แอดได้เด่นแปด นะคะ เด่นแปดเด่น สี่ เด่นสามงวดนี้ได้เด่น ได้เลขเด่นมาสามตัวพี่น้อง งวดนี้ได้เลขเด่นมาสามตัวนะคะแต่ว่าแอดก็จะวิ่งรูดที่ สามเนาะพี่น้องเนาะแอดจะวิ่งรูดที่สามนะคะ แปดแอดได้แปดได้สี่และสามมาเนาะพี่น้องเนาะได้แปดได้สี่ได้สามนะคะนี่คือเลขเด่นของแอดนะคะพี่น้องอ่าท่านใดที่มักตัวใดก็หยิบเอาไปเป็นแนวทางเลยจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนแอดอะเน้นที่ สามนะคะแอดนะคะแอดวิ่งรูดที่สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามและสามสี่นะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะคะ แอดวิ่งลูดที่สามเด้อพี่น้องจ้า นะคะแอดวิ่งลูดที่สามนะคะถ้าพี่น้องท่านใดมัก บ่มักตัวที่แอด นะคะบ่มักตัวที่แอดเลือกให้นะคะพี่น้องก็เลือกเอาแปดนะคะแปดหรือสี่ไปวิ่งลูดได้เด้อพี่น้องจ้านะคะ เลือกเอาตามใจชอบเลยจ้ะ ส่วนตัวกันนะคะส่วนตัวกันนะคะตัวกันของแอดฝนนะคะตัวกันของแอดฝนแอดฝนให้ไปที่สี่นะคะ สี่เนาะ ให้เป็น สี่ สาม นะคะสี่ สาม สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ แปดและ สี่ สอง นะคะ ตัวกันของแอดนะคะตัวกันของแอดฝนให้ทั้งหมดห้าคู่เด้อพี่น้องเด้อให้ทั้งหมดห้าคู่นะคะอันนี้คือตัวกันของแอดนะคะหยิบทำมากะหยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเลยจ้ะพี่น้องจ้านะคะ ส่วนในหลักสามนะคะพี่น้อง ในหลักสามที่แอดรูดนะคะแอดก็จะเน้นกะ สามศูนย์นะคะแอดเน้นสามศูนย์นะคะ สามสอง สามหก นะคะ สามแปด สามศูนย์ สามสอง สามหก สามแปด สามสาม นะคะ ตัวที่ความน่าจะมานะคะคาดว่าน่าจะมานะคะตัวที่เด่นสุดเนาะ พี่น้องตัวที่เด่นสุด แอดก็จะเน้นให้ก็จะประมาณนี้นะทั้งหมดหาคู่นะคะในอ่าในหลักสามนะคะพี่น้องในหลักสามนะคะ แอดก็จะเน้นเป็นสามศูนย์ สามสอง สามสาม สามหก สามแปดนะคะพี่น้องจ๋าถ้ามักตัวใดก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางด้วยจ้ะพี่น้องนะคะมักตัวใดก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ อย่าอย่าลืมนะคะเก้าเท่ากับหกเด้อพี่น้อง เก้าเท่ากับหกนะคะ เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้านะคะซื้อหวยก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะจ๊ะ ไปกลับนะคะซื้อหวยก็อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะ นะคะพี่น้องจ้า ก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องประมาณนี้เด้อ เลขเด่นของแอดผลนะคะจะได้แปดสี่สามนะคะแอดวิ่งลูดที่สามพี่น้องแอดวิ่งลูดที่สามนะคะเน้นไทยก็จะเป็นสามศูนย์ สามสอง สามสาม สามหกและสามแปดนะคะตัวที่แอดเน้นไทยนะคะแล้วก็ตัวกันนะคะตัวกันของแอดก็จะเป็นสี่นะคะสี่สาม สี่หก สี่ศูนย์ สี่แปดและสี่สองนะคะพี่น้องจ้านะคะมักกะยิบจับเอาไปเป็นแนวทางด้วยจ้ะพี่น้องจ้าตัวเลขนะจ๊ะพี่น้องจ้าตัวเลขทุกตัวเลขนะคะมาจากการคำนวณนะคะตัวเลขทุกตัวเลขนะคะมาจากการคำนวณสูตรมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ้าโปรดใช้วิจารณญาณเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะหยิบจับเอาไปเป็นแนวทางจ้ะพี่น้องจ้าสุดท้ายนี้นะคะแอดฝนก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่เขามาให้กำลังใจแอดฝนนะคะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของแอดฝนนะคะหยิบจับตัวใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองเด้อจ้ะให้ปังๆให้ใจตรงกันกับเลขที่ออกของหวยลาวนะคะขอให้ใจตรงกันกับเลขที่ออกนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องจ้าให้เบิดหนี้เบิดสินร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิลากันไปก่อนจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า